โอเคครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่แยกยมราชนะครับผมตอนนี้นะครับทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ย นะฮะกล้องไม่รู้จะซูมเห็นหรือเปล่านะฮะ กำลังมีขบวนรถหนึ่งขบวนนะฮะกำลังจะ วิ่งมาสู่ ที่จุด หยุดรถยมราชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนรถไฟที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นะครับ ก็ผ่านทางตัดทางด้านนู้นมาแล้วนะครับ นะฮะมองไกลๆนะครับ เป็นหัวจักร Alsthom นะครับ เป็นหัวจักร Alsthom นะฮะ กำลังวิ่งมาที่จะเข้าสู่ที่หยุดรถยมราชนะครับผม เดี๋ยวทางนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวสัญญาณนะครับ เพื่อปิดการจราจรนะครับ เพื่อให้รถไฟผ่านทางตัดยมราชออกไปนะครับ เพื่อเข้าสู่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เป็น Alsthom นะฮะกำลังค่อยๆเร่งเครื่องเข้ามานะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ที่หยุดรถยมราชนะครับผมเพื่อจะผ่านทางตัด จุดตัดรถไฟยมราชนะครับ นี่ครับทางฝั่งนี้ก็ยังมีการจราจรหนาแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เขา เปิดไม้กั้นให้สัญญาณนะครับ ผมเพื่อทำการหยุดการจราจรนะครับเดี๋ยวเรามาดูขบวนรถไฟ สัญญาณมาแล้วครับ สัญญาณมาแล้วนะฮะสัญญาณมาแล้วนะฮะ ขบวนรถไฟก็ทำการชะลอนะครับ เพื่อรอให้ไม้กั้นปิดการจราจรนะครับ แล้วก็จะเร่งเครื่องผ่านจุดตัดทางรถไฟยมราชนะครับผม เป็นหัวรถจักร Alsthom นะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหมายเลขเดียวกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าเป็นขบวนอะไร ตอนนี้นะครับ ไม้กั้นทางรถไฟก็ปิดลงมาหมดนะครับ มาแล้วครับเสียง Alsthom นะครับ ผมคำรามมาแล้วครับ เตรียมที่จะ ผ่านจุดตัดทางรถไฟยมราชนะครับ เป็น Alsthom 4403 นะครับกำลังเร่งเครื่องคำรามมาแล้วครับ เร่งเครื่องคำรามมาแล้วครับ สวยงามมากครับผม ฟังเสียงคำรามครับบชสนะครับ สวยงามครับสวยงาม เสียงคำราม Alsthom นี่ถือว่า ดุพอสมควรเลยนะในการเร่งเครื่องนะครับผม โอเคก็น่าจะเป็นขบวนสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ต้องกลับไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วนะครับ